เขาขอบคุณเหรอครับขออย่าได้รางวัลด้วยครับโอ้ยขอได้รางวัลเหรอลูกครับสมชัยพอใจรึขอบคุณครับเอาตังมาขอบคุณครับขอบคุณครับแล้วไปให้ด้วยนะแล้วเขาไปให้เองเอาไหนเราเขาไปให้เองนะอันนี้ตัวผู้หรือตัวเมียครับตัวเมียครับตัวเมียเอาไปให้ดิครับ ให้หน่อยนะครับให้เลยให้เลยให้เลยอเคครับรับตังค์รับตังค์ขอบคุณครับก่อนครับเงครับครับครับดีเสียงโอเคี่เลยตัวตัวหน้าตัวหน้าอีตัวนู้นครับตัวนูบุญถา่ายวิดีโออยู่ ให้ถ่ายให้ถ okay. okay. ่ายเอ๋อเคกดอ่าวดีโอกดไปเลยครับวิดีโอไปแล้วครับกรอดไปเลยครับโดนช้างกรอดแล้วครับกรอดทุกชโอเคทุกชุดไปบนชื่อบนชื่อโอเคเ้ยน่ารักจังให้รางวัลลูกให้ให้รางวัลเขาด้วยขอบคุณครับขอบคุณครับโอ้ขอบคุณครับตัวไหนยังไม่ได้อ่ะ

ตัวเล็กเอาค่าขนมไหมอ่ะอตัวเล็กเอาค่าขนมเร้วพูดได้ด้วยนะขอบคุณครับเนี่ยตัวเล็กจะเอาค่าขนมเอาอันนี้ยายหรอคุณยายสวัสดีครับยายสามสิบเจ ขอบคุณครับครับโอเคขอบคุณครับหมดแล้วเดี๋ยวไม่ได้ขี่รถบายบายเดี๋ยวไม่